สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ก็คุยกันปกติเลยนะทุกคนคือเขาก็ชมดิฉันว่าน่ารักนะคือเขาก็ชมดิฉันมั่งคุยแบบเออจับมือจับแก้มจับปีนิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยเวลาเราแยกย้ายกันกลับบ้านปุ๊บผู้ชายก็พิมพ์มาบอกว่าเธอถ่ายรูปใช้แอปหรอเออตัวจริงกับในรูปคืออยู่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะคือในรูปอยู่น่ารักตัวเล็กๆอะแต่ตัวจริงอ้วนคือ สวัสดีนะคะทุกคนคือดิฉันมีโอกาสได้ไปนัดเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาชอบทักมาทาง Facebook แล้วก็ดิฉันก็ชอบเขาเหมือนกันคือเราก็ไปเจอกันแล้วก็คือเราก็คุยกันปกติเลยนะทุกคนคือเขาก็ชมดิฉันว่าน่ารักนะคือเขาก็ชมดิฉันมั่งคุยแบบเออจับมือจับแก้มจับปีนิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยเวลาเราแยกย้ายกันกลับบ้านปุ๊บผู้ชายก็พิมพ์มาบอกว่าเธอถ่ายรูปใช้แอปหรอเออตัวจริงกับในรูปคืออยู่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะคือในรูปอยู่น่ารักตัวเล็กๆอะแต่ตัวจริงอ้วนคือตัวเองมาว่าเพื่อนว่าตัวเองว่าเพื่อนอยู่ไม่เหมือนในรูปคือเขาเป็นผู้ชายก็จริงแต่เขาในรูปกับตัวนี้ก็อยู่ไม่เหมือนกันเลยต้นแล้วก็คือคือมาเจอดิฉันคือทำผมมาอยู่เหมือนกับวัวเลียมาเลยคือมันโดนวัวลุมเลียเหมือนลูกมดดูดนะต้นคือดิฉันก็มองข้ามไปนะต้นนะบอกว่าดิฉันไปนัดเจอเขาแล้วเออดิฉันก็โอเคที่เขาแบบชอบดิฉันแต่พอเขาพูดแบบนั้นถึงดิฉันจะขอพูดมากนะต้นนะคือแบบว่าคือทรงผมที่ทำมาเหมือนกับวิ่งหนีผีมาแล้วก็คือมาเจอดิฉันแล้วทำเป็นโลนักหนาตัวปากก็เหม็นหึงแล้วคือดิฉันก็ยังทนได้ดิฉันก็ยังทนกล้ำกลืนแล้วมาจับปีที่ฉันนะเอามือมาจับปีที่ฉันแล้วคือเล็บดำปีก นี่ออกไหมคือดิฉันก็ยังไม่เห็นจะพูดเลยอยู่มาว่าดิฉันน่ะดูไม่เหมือนในรูปอะต้นคิดดูมากดิฉันซื้อกล้องมาตั้งแพงซื้อโทรศัพท์มาเครื่องละเท่าไหร่ดิคิดมานั่งถ่ายตัวเองหน้าอยู่มันวานคางคกอยู่ไอ้ดิฉันถ่ายปุ๊บแล้วหน้าดิฉันอยู่เป็นนกเค้าแมววันนี้หน้าตายิ้มแป้นมันนั้นฉันถ่ายตัวเองสวยมากเลยต้น โถ่
สวัสดีนะคะทุกคนคือว่ามีหลายคนถามว่าทำไมดิฉันจะต้องพูดเร็วนะคะดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าดิฉันพูดช้าดิฉันจะติดอ่างนะคะแล้วก็อีกเรื่องนะคะดิฉันขอพูดอีกเดียวพอนะคะคือดิฉันจะฝากถึงคนที่มาบูลลี่เรื่องฟันดิฉันนะคะชอบไปคอมเมนต์ตามคลิปต่างๆของดิฉันว่าสงสารคนชายจังเวลานัดเจอไม่ตกใจฟันมั่งหรอคนชายไม่หนีมั่งหรอเห็นฟันฟันพันนุพันนี้ดิฉันบอกเลยนะคะว่าดิฉันได้จิ้มเข้าไปดูโปรไฟล์ของคนที่มาคอมเมนต์บูลลี่ดิฉันแล้วนะคะดิฉันอยากแนะนำว่าไปอาบน้ำ สบู่อ่ะก้อนละไม่กี่บาท ถูบ้างนะคะ เอาสบู่ถูตัวมาล้างหน้ามันก็ได้นะคะกากเกลื้อนจะได้หายนะคะสงสัยว่ารองพื้นมันลอกหรือว่าหน้าเป็นกากเกลื้อน คือมันแยกไม่ออกเลยต้นเหรออ่ะบูลลี่มาบูลลี่กลับนะคะดิฉันก็เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าดิฉันฟันซ้อนดิฉันฟันไม่สวย และตอนนี้ดิฉันกำลังเก็บตังค์เพื่อที่จะไป จัดฟันบางคนบอกว่าจัดฟันแค่นี้จะใช้ตังค์เท่าไหร่คือดิฉันบอกเลยนะคะเงินของคนเราอ่ะมากน้อยไม่เท่ากันอาจจะน้อยสำหรับคุณแต่มันมากสำหรับดิฉันดิฉันก็นั่งแควกหนองครกไปวันๆต้นเอาตังค์มาจากไหนนักหนาเราจริงไหมดิฉันบอกเลยนะว่าถ้าดิฉันลดความอ้วนดิฉันไปดัดฟันมาใส่เหล็กมาปุ๊บนะดิฉันสวยวิม สวยวิมสวยพลับพลับดิฉันบอกไว้แค่นี้เลยฉันใส่เหล็กวันไหนนะต้นนะดิฉันนั่งยิ้มอยู่คนเดียวดิฉันนั่งยิ้มไม่เหงื่อแห้งนั่งยิ้มแต่สวนนั่งขายนมครกดิฉันนั่งยิ้มกับ ถาดนมครกให้สะสมกับที่ผ่านมาไม่หันยิ้ม นะคะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ